วันนี้ก็จะมาแนวแฟชั่นหน่อยนะคะ เพื่อเป็นอินฟลูตัวแม่ในอนาคตค่ะ จริงๆ หัวข้อที่จะพูดวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องของ อินฟลูเฟ้อ ครีเอเตอร์เอายังไงต่อค่ะ Creator Trends สองพันยี่สิบหก ซึ่งทาง speaker นะคะก็มาจาก RAiNMaker ค่ะ ก็ได้นำ fact ต่างๆ ที่น่าสนใจค่ะ มาแชร์ภายในงาน วันนี้ก็จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ พยายามแบบปรับโทนสีห้องให้เป็นแบบโทนสลัวสลัวเริ่มกันที่จำนวนครีเอเตอร์ในไทยค่ะ ปัจจุบันเป็น fact ที่น่าสนใจมากค่ะ คือเมื่อก่อนนะเราจะเห็นว่าตัวเลขของ Facebook อ่ะจะค่อนข้างนำโด่งเนาะ แต่ทีนี้ในตอนนี้ค่ะ แพลตฟอร์มต่างๆ ก็เริ่มปรับตัวแข่งขันกันมากขึ้นค่ะ ปัจจุบันตัวเลขนะคะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีอินฟลูเอนเซอร์อยู่ใน Facebook ส่วน TikTok อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Instagram อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ YouTube อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากก็คือ TikTok กับ Instagram เนี่ยค่ะกำลังตีคู่มากับ Facebook เลยค่ะ อืม ทีนี้ Top สิบ Main Category ค่ะ ยอดนิยม อันนี้นะคะก็เป็นเอ่อ report จาก iCreator นะคะ ที่ได้เก็บมาทั้งหมด Creator ทั้งหมด สามสิบสอง Category ค่ะ มากที่สุดเลยคือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือ Lifestyle ค่ะ Beauty and Fashion สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Travel แปดเปอร์เซ็นต์ Entertainment แปดเปอร์เซ็นต์ Gaming เราเองเราหนึ่งใน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ <laughs> เป็นช่องเล็กๆ น่ารักกำลังโตค่ะ Food Drink and Cafe เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Newspaper and Reporter สี่เปอร์เซ็นต์ Parenting and Kids สามเปอร์เซ็นต์ Art สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Pet สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะเอ่อเขามองว่ายังมีอีก สาม หมวดหมู่ค่ะ ที่สามารถโตได้อีกค่ะ ก็คือเป็นเอ่อ Family เอ่อกีฬา แล้วก็ตลกค่ะ แต่ปัจจุบันที่เห็นที่คนกำลังเริ่มมาเนาะ เพราะว่าปัจจุบันก็อย่างที่เราอาจจะเคยเห็นแหล่งข่าวมาบ้างบอกว่าเอ่อหลาย ๆ ประเทศนะคะกำลังเข้าสู่ช่วง สังคมผู้สูงอายุก็คืออัตราการเกิดของเด็กเนี่ยน้อย ดังนั้นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเพทเนี่ยค่ะน่าสนใจพวกสัตว์เลี้ยงค่ะอืมเพราะว่าหลังๆมาเราก็จะได้เห็นข่าวจากหลาย ๆ ที่เนาะบอกว่าแบบคนเอ่อ gen ตั้งแต่แบบ Gen Y ลงไปหรือรุ่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบไม่ไม่ได้ plan ที่จะมีลูก แล้วก็แบบเออเหมือนกับว่าเรียกว่าดูแลสัตว์เลี้ยงประดุจดั่งลูกเลยดีกว่า เรียกว่าสัตว์เลี้ยงนี่อยู่ดีกินดีกว่าเราอีก อาหารก็แพงกว่าเราอีกต่อมื้ออะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นคอนเทนต์ที่กำลังมาแล้วก็น่าสนใจถึงแม้อัตราส่วนณปัจจุบันนะคะจะเป็นที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พวกแม่และเด็กอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่อ่ะที่เราเกริ่นไปเมื่อกี้เนาะเรื่องสังคมผู้สูงอายุอัตราการเกิดน้อยใช่ไหมคะทีนี้คอนเทนต์เรื่องแม่และเด็กเนี่ยก็จะน่าสนใจ เพราะว่าคือต่อให้บางทีเราไม่ได้มีลูกบางทีมันมันยังเป็น คอนเทนต์ที่แบบเออก็ดูได้เรื่อยๆก็ก็น่าสนใจ ซึ่งอันนี้ก็ก็น่าทำอยู่นะคะ ถ้าใครที่มี baby อะไรอย่างงี้เนาะอยากจะเข้าวงการอินฟลูตัวแม่อะไรอย่างงี้ค่ะ ถัดมาค่ะ แนวโน้มหมวดคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมบนแพลตฟอร์มต่างๆ ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจอีกเหมือนกันนะคะ คือ ถ้าแบบเอ่อโดดเด่นเลยค่ะของ Facebook ค่ะ ที่แบบ max ตัวเลข max สุดเนาะคือจะเป็นเรื่องของการ entertainment ค่ะ อันดับหนึ่ง แล้วก็เป็นเอ่อเรื่องข่าวค่ะ อันดับสอง แล้วก็ gaming อันดับสามค่ะ ถัดมาค่ะ Instagram ตัวสูงสุดเลยเนี่ยค่ะ คือไลฟ์สไตล์เนาะใน Instagram เราก็จะเห็นแบบโลกของคน glam glam อยู่ใน Instagram ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเรื่อง beauty ค่ะอืมอันดับสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องการท่องเที่ยว ถัดมาค่ะ TikTok TikTok เนี่ยสูงสุดเลยคือเป็น Beauty and Fashion ค่ะ มาแรงมากอาจหลายๆคนอาจจะเคย F ของใน TikTok เนาะตั้งแต่มันมีคือแบบสะดวกมากเสมือนคู่แข่ง Shopee ที่หนึ่งแต่ส่วนใหญ่ก็โดดเด่นเรื่องด้านแฟชั่น beauty แบบมีคนมารีวิวรีวิวต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแบบตะกร้าที่เราเห็นเนาะซ้ายล่างก็กดซื้อสะดวกมาก อันดับสองค่ะก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ค่ะ แล้วก็อันดับสุดท้ายรู้สึกจะเป็น Food Drink and Cafe ค่ะ สุดท้ายละแพลตฟอร์มที่ สี่ YouTube ค่ะเอ่อสูงสุดค่ะจะเป็น gaming เนาะเหมือนที่เราอยู่ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็รองลงมาค่ะเป็น Entertainment เน้นตลกหรือเปล่า แล้วก็สุดท้ายค่ะก็เป็นด้านไลฟ์สไตล์ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะคะ อืมเทรนด์ที่น่าจับตามองค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นใน fact เมื่อกี้เนาะว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูง เออแต่ว่าเทรนด์การทำคอนเทนต์แบบเดิมๆเนี่ยอาจจะไม่พอ เพราะปัจจุบันนะใครก็ผันตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ทั้งนั้นค่ะ อืม ไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะว่าแค่กดอัดคลิปแล้วโพสอะค่ะ แล้วถ้าคลิปมัน mass ผู้ติดตามแล้วก็สิ่งต่างๆ ที่น่าสนใจมันก็จะตามมาวิ่งเข้าหาคุณ ซึ่งเอ่อมันมีคอนเทนต์ใหม่ๆ แนวใหม่ๆ ที่น่าสนใจที่เขายกมาพูดในงานค่ะ คือคอนเทนต์ประเภท scam alert ค่ะ คอนเทนต์พวกคอนเทนต์พวกแบบเตือนภัยมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบต่างๆอะค่ะ อืม แล้วก็คอนเทนต์ประเภท joy feed อย่างแบบเออเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเรามักจะเห็นจิน จริงๆ feed จินก็มีเยอะๆเยอะมีเยอะๆจริงๆ feed จินนะคะก็มีที่น่าสนใจนะคะพวกแบบว่าเอ่อคอนเทนต์ตลกตลกของแมวหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมีเยอะมากแล้วก็แบบดูได้ไม่เบื่อเลยอะเออแล้วก็กดแชร์หาเพื่อน สายส่ง reel เข้า inbox ส่งเพื่อน แล้วก็จะมีคอนเทนต์อีกประเภทหนึ่งที่เป็นแบบคุณครูสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นคลิปของครูสอนเด็กเนาะสอนเรื่องการสร้างความเท่าเทียม หรือว่าคอนเทนต์ประเภทที่แบบ เออ อยากมี passive income ไหมจ๊ะอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าแบบต้องลงทุนยังไงลงทุนตัวไหนที่น่าสนใจมีเงินเท่านี้ลงทุนอะไรได้บ้างคอนเทนต์เรื่องการลงทุนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีคอนเทนต์ของแบบเออคนที่สร้างแบรนด์ แบบเริ่มจากศูนย์เลย แล้วก็ใส่ story เข้ามาว่าเออกว่าฉันจะเป็นแบรนด์ของฉันในวันนี้ฉันผ่านอะไรมาบ้าง อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจเนาะในปีที่ผ่านมา ในในช่วงที่ผ่านมา มาในอัตราส่วนของรูปแบบคอนเทนต์กันค่ะ มาดูกันว่ารูปแบบคอนเทนต์ไหนมีอัตราส่วนอย่างไรเผื่อเป็นตัวเลือกให้เหล่าอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่เนี่ยค่ะ หรือหน้าเดิมก็ได้ได้ลองทำดูนะคะ อัตราส่วนสูงสุดค่ะ อยู่ที่ แปดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นวิดีโอสั้น รองลงมาค่ะ ภาพเดี่ยว ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ภาพอัลบั้ม สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นบทความสั้น ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นวิดีโอยาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บทความยาว สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นไลฟ์ และสุดท้ายค่ะ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นพอดแคสต์ ใครที่กำลังริเริ่มมองหาว่าเอออยากจะก้าวเข้ามาสู่โลกอินฟลูเอนเซอร์ตัวแม่ แล้วก็อยากจะลองทำคอนเทนต์ประเภทไหนก็ลองศึกษาตลาดดูนะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ ก็คือเขาได้พูดถึง ใน session ว่าเออจริงๆแล้วในการเป็นอินฟลูค่ะ มันก็ต้องระมัดระวังเรื่องการรับงานเหมือนกันเนาะ อย่างที่เรารู้กันว่าการเป็นอินฟลูค่ะ นอกจากที่เราจะทำช่องของเราแล้ว บางครั้งมันก็จะมีสปอนเซอร์เข้ามาค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตัวสปอนเซอร์เนี่ยค่ะ เป็นตัวที่เราจะได้เงินค่อนข้างดี แต่ณปัจจุบันอะอินฟลูไม่ได้จำเป็นที่จะต้องง้อสปอนมากเท่าเมื่อก่อน คือมีก็ดี แต่ถ้าไม่มีแล้วแพลตฟอร์มของตัวเองสร้างรายได้ได้มั่นคงอยู่แล้วอะค่ะ มันก็เอ่อต้องเลือกรับงานนิดนึงเนาะประมาณนั้นค่ะ อย่างแบบเขาก็ได้พูดถึงว่ามันก็จะมีงานที่แบบเออต้องระวังการรับงานที่แบบบางทีตัว product งานนั้นๆอาจจะเป็นมาในรูปแบบที่แบบคือถ้าเรานำมาใช้หรือนำมาสวมใส่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์เราในอนาคต อย่างที่ทุกคนเคยได้ยินเนาะมันจะมี digital footprint ใช่ไหมคะเออแบบอะไรที่เราไม่ได้อยากให้คนเขาเข้าใจผิด หรือไม่ได้อยากให้เรามองเราคนแบบนั้น เพราะเราใช้เอ่อ product ใช้สิ่งสวมใส่ของแบรนด์นั้นๆที่อาจจะเป็นอะไรเทาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อันนี้เราก็ต้องระมัดระวังในตรงนี้ แล้วเขาก็ได้พูดถึงแบบเออ มันก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันจะมีแบบว่าแบรนด์ที่แบบสร้างจาก เอ ไอ เนาะ เป็นคอนเทนต์ที่สร้างจาก เอ ไอ ล่าสุดนี้เราอาจจะเคยเห็นกันมาค่อนข้างมากค่ะ อย่างมีช่องที่เขาใช้ เอ ไอ สร้างแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ หั่นแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งยอดผู้ติดตามแล้วก็สร้างรายได้ได้ค่อนข้างมากค่ะ ผู้ติดตามค่อนข้างสูง อืม แล้วก็จะมีอันที่เราอาจจะเห็นบ่อยๆเนาะ เป็นคอนเทนต์ที่เป็นแบบเป็นพระหรือเป็นนักข่าว เอ ไอ หรือเป็น เอ ไอ ที่ทำรายการเหมือนเป็นรายการจริงๆเลย แต่ว่า เอ่อ ถ้าในมุมของคนที่ใช้ เอ่อ อยู่กับพวกเนี้ยมามากๆค่ะ เราจะพอ เราจะพอแยกออกว่า คือณ เอาเรียกว่าณปัจจุบันมันไม่ยังไม่เนียนขนาดนั้นใน ในเจนเราอะ เออ เรายังมองออกว่า เออ อันเนี้ยมัน เอ ไอ มันไม่ใช่คนจริง อืม แล้วก็แต่ว่าแบบบางทีรุ่นแบบรุ่นรุ่น รุ่นสูงวัยหน่อยค่ะ ก็จะแยกไม่ออกอย่างรุ่นคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะแม่แม่เคยครั้งหนึ่งแม่เคยเอาคลิปแบบที่เขาทำเหมือนเป็นแบบเออสัตว์โบราณมาให้ดูแล้วบอกว่าอุ้ยดูนี่สิมัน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 มีอยู่จริงหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าอันนี้ไม่จริงนี่มัน เอ ไอ มันมีที่ไหนลาตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม ทีนี้การมาถึงของเอ่อ เอ ไอ Creator ค่ะ มันมีจุดไหนที่น่ากังวลใจ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบกับเอ่อ Creator ที่เป็นมนุษย์จริงๆบ้างค่ะ คือข้อดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราอะสามารถมองเห็นถึงแบบ case study ใหม่ๆของ เอ ไอ ได้เนาะ แล้วก็แบบว่าอาจจะมีการแบบ เอ่อเริ่มมีความสนใจในในการสร้างแบบกฎหมายเพื่อเพื่อแบบป้องกัน เอ ไอ เหล่านี้หรือหรืออะไรแบบประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ข้อที่น่ากังวลนะคะคือบางทีอ่ะกฎหมายต่างๆที่ที่จะสร้างมาเพื่อควบคุม คอนเทนต์ที่ทำจาก เอ ไอ ค่ะ มันทำไม่ทันมันมันไม่ไวพออืมแล้วก็แบบเออครีเอเตอร์ที่เป็นมนุษย์จริงๆที่หาเงินด้วยความสุจริตอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะ เอ่อหาเงินยากขึ้นอืมอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน concern นะคะแล้วก็ คือคอนเทนต์มันก็จะแยกยากขึ้นค่ะว่าอันนี้เป็น เอ ไอ หรือคนทำแต่ก็มันก็ยังมีข้อดีในข้อเสียนะคะคือในอนาคตเนี่ยค่ะเขาก็คาดการณ์ไว้ว่า เอ่อในวันที่ เอ ไอ Creator อาจจะ mass มากๆแล้ววันนั้น Creator ที่เป็นคนจริงๆคอนเทนต์ที่มาจากคนจริงๆมันก็อาจจะดู มี value ขึ้นมาในวันนั้นมากๆก็ได้ค่ะในอนาคตนี่ก็เป็นหนึ่งในการคาดการณ์นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะก็คือประเภทของ influ ค่ะประเภทของ influ มันก็จะมี influ ที่เอ่อเริ่มต้นจากการเป็น influ แล้วก็มาทำ product ขายคืออันนี้เราพูดถึง อันนี้เราพูดถึงในแง่ของการเอ่อหาเงินเนาะว่าเป็น influ แล้วหาเงินยังไงได้บ้างอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกคือเอ่อรับสปอนเซอร์ทำคอนเทนต์แล้วก็ถ้าเราเป็นเอ่อนักรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีการแบบปักตะกร้าใน TikTok ใน Shopee Affiliate ใดๆที่เราเห็นคนเริ่มทำกันเยอะมากๆขึ้นแล้วตอนนี้คือถ้าคนกดกดซื้อจากตะกร้าเราอะค่ะมันก็จะสร้างรายได้ให้เราด้วยอืม เหมือนแบบรีวิวแนะนำบอกต่ออะไรประมาณนี้แต่แบบทุกอย่างมันอยู่ในโลกออนไลน์แล้วอืม ทีนี้เขาก็ได้พูดถึงว่าแบบเอออินฟลูเนี่ยที่มาจากเขาเรียกว่าอะไร base ชื่อเสียงของเรามาจากอินฟลูแล้วเราค่อยมาทำ product ขายเนี่ยค่ะมันจะได้เปรียบกว่ามันจะได้เปรียบกว่าคนที่ทำ product ขายแล้วค่อยผันตัวเองมาเป็นอินฟลูด้วยความที่พอเราเป็นอินฟลูแล้วค่ะเราจะต้องมี skill เล่าเรื่อง พอเรามี skill เล่าเรื่องเนี่ยเราใส่เรื่องเล่าลงไปใน product แล้วมันทำให้ product นั้นดูน่าสนใจในขณะที่คนที่ขาย product มาก่อนนะคะ เขาก็จะเป็นหัวแบบในเชิง business เนาะมันอาจจะขาดทักษะด้านการเล่าเรื่องไปบ้างซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นความได้เปรียบในในในจุดเริ่มต้นที่ต่างกันแต่ว่าทุกอย่างมันก็พัฒนาได้ค่ะคอร์สเรียนมีเยอะแยะ ชอบใครชอบครีเอเตอร์คนไหนก็ดูเขาบ่อยๆอืมแล้วก็อาจจะได้ skill นั้นมาโดยไม่รู้ตัว เอาละค่ะ ทีนี้ในอนาคตเนี่ย เราก็พอจะรู้แนวทางแล้วเนาะว่าเรื่องอะไรที่เป็นข้อที่น่ากังวล เรื่องอะไรที่เอ่อเราจะต้องเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับ อนาคตของเหล่าอินฟลู คืออนาคตเนี่ยเราก็คาดเดาได้เลยว่าคอนเทนต์เนี่ยอย่างปัจจุบันเราจะเห็นว่าคอนเทนต์มันมีเยอะมากๆอยู่แล้ว มีอะไรให้เราไถดูได้ทั้งวันจากทุกแอป อนาคตมันก็จะมีเยอะกว่านี้อีก แต่ความยากคือ เราอาจจะแยกยากขึ้นว่าอันไหนเป็นของเป็นเป็นเป็นคนเขาเรียกอะไรอันไหนเป็นคนจริง อันไหนเป็น เอ ไอ แล้วก็อาจจะมีความน่ากังวลว่าคอนเทนต์ที่มหาศาลขนาดนี้อันไหนมันน่าเชื่อถือได้บ้าง ก็จะกลับไปที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่า สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ยังมีคนสิ่งที่ยังมีคุณค่าอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ทำจากมนุษย์ที่มันมันดูมี value ขึ้นมา เพราะว่า เอ ไอ มันคงจะเกลื่อนไปหมดในอนาคตอืม ก็จริงๆจินว่ามันก็เปรียบเสมือนกับอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่ามันเปรียบเสมือนกับพวกงานศิลปะปะที่แบบว่าสร้างจากเอ่อ artist ที่มีชื่อเสียงในสมัยก่อนแล้วแบบ มันก็มันก็มีคุณถูกให้คุณค่ามาจนถึงยุคปัจจุบันเนี้ยค่ะ หรือแบบอย่างหนังสือที่มีคนเขียนไว้ แล้วแบบปัจจุบันมันก็เป็นอะไรที่แบบ คือ คือเข้าใจว่ากว่าที่มันจะเป็นหนังสือเล่มนึงอะมันต้องผ่านหลายๆทีมมากๆออกมาเป็นหนังสือเล่มนึงอะ ดังนั้นทุกอย่างมันถูกกลั่นกรองมาเป็นอย่างดีแล้วมันมันคือการสร้าง value ตรงนั้นขึ้นมา แล้วก็ ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับเออพวกคลิปคอนเทนต์ต่างๆที่เราอัดลงไปอะค่ะ คือการใช้ เอ ไอ Gen มันก็ช่วยทุ่นแรงส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าส่วนหนึ่งเลยที่ที่เรายังคิดว่ามันมีความเป็น unique ที่เราทำให้คอนเทนต์เราต่างจาก เอ ไอ ได้ มันคือการใส่ความเป็นตัวเราเข้าไป ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตเนาะอย่างที่เราเห็นในแบบ หนังหุ่นยนต์ต่างๆอ่ะคือเราคงสามารถณณจุดนั้นนะเราคงสามารถปลูกฝังความเป็นตัวเราเข้าไปในในใน เอ ไอ หรือหุ่นยนต์ได้เออ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ฉันก็ยังรู้สึกว่า ความเป็น uniqueness ของเราอ่ะมันคือจุดที่แบบ จุดที่แบบ มีแค่เราอะโลกใบนี้มันมีแค่เรา ที่เป็นเรา เราเอ่อเรียกว่าเราเป็นคนเดียวที่มีอยู่บนโลกใบนี้เออ ค่ะก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับไลฟ์นี้นะคะหวังว่าจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยค่ะก็จะเป็นสรุปมาเท่าที่เข้าใจเนาะเพราะว่าเนื้อหาบางส่วนก็แอบ lost ไปเหมือนกันเพราะว่า เพราะว่าฟังฟังแบบฟังเยอะจริงๆในแบบทั้งสองวันแล้วก็ถ้าใครอยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังลึกกว่านี้ค่ะก็ ซื้อตั๋วแล้วก็ support เอ่อเจ้าของงานนะคะเขาจะได้มีงบไปจัดงานดีๆต่อให้เราในปีต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบาย